เรียกว่าเป็นหนึ่งกำลังใจคนสำคัญของนุนิวชวรินทร์ค่ะ
สำหรับเฮียซีพฤกษ์ที่ต้องบอกว่าคู่นี้ไม่ว่าจะไปที่ไหนทำอะไรก็มีโมเมนต์หวานๆน่ารักอบอุ่นมาให้แฟนๆได้ฟินกันอยู่ตลอดค่ะ ล่าสุดค่ะแม้เฮียซีจะติดภารกิจต้องไปเดินแบบ แต่ก็ยังไม่พลาดที่จะแวะมาให้กำลังใจนุนิวในการขึ้นโชว์คอนเสิร์ตของดาเอ็นโดรฟินค่ะ โดยพี่เลี้ยงก็ได้เผยคลิปช็อตเด็ดสุดฟิน เป็นจังหวะที่เฮียซีเข้าไปหอมแก้มนุนิวฟอดใหญ่ โดยได้ลงแคปชั่นว่าฝันดีนะคะทุกคน ใครไม่มีคนให้หอมแก้มก็นอนโสดกันไปนะคะคืนนี้ จังหวะมันเกิดขึ้นไวมาก นาตาชาเลี้ยงเกือบถ่ายไม่ทัน
เฮ้ย ฉันถ่ายทันนะ
ทันด้วยเหรอ ก็แค่หอมป่ะ
เออ เออ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง D N two Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ